ผมรู้เลยว่าพี่เป็นใครเนี่ย
ผมเป็นใคร ผมเป็นใคร
ที่ อัดคลิปใน TikTok ปะ ได้เข้ามาปั่นคนในร้องเพลง
เฮ้ย
ใช่ปะ
ผมจะทำได้ไงผมยังเล่นในโทรศัพท์ซัมซุงอยู่เลย ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
อ๋อผมเหงาอะ
ครับหาเมียครับห้า
อ๋อเราไม่รออะแถมหัวโล้นอีกอะ แล้วเราจะหาเมียแบบไหนอะ
มันอยู่ที่ใจ
โอ้โหคำคมบาดใจ
อะไรนะครับ
เปล่าครับเปล่า อ่าคนข้างๆนี่แฟนนายเหรอ
อะไรนะครับ
คนข้างๆนี่แฟนนายเหรอ
อ่า อ่า ไม่รู้ครับจีบเลยครับนั่นนะโสดหมดเลยนะ
อ่า โห
เอาเลย จีบเลยครับ
จีบไม่ได้ครับผมไม่รอ ดูชุดผมดิโคตรไกลอะ แถมหัวผมไม่มี ผมโอป้าด้วย
แล้ว จำวัดอยู่วัดไหนอะครับเนี่ย
อ่าวัดซอลินครับ
ครับอยู่กุฏิไหนครับกุฏิอะ
กุฏิล้านนา
อ๋อนึกว่าอยู่ข้างๆหลวงพ่อปะอยู่ข้างๆกุฏิหลวงพ่อปะ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็เคยไปบวชไงวันนั้นอะ
อ๋อใช่เลยใช่เลยวัดนั้นละ
เฉาก๊วยชากลางลาวอะเคยกินปะ
เราไม่เคยกินนะ เราเคยกินแต่กล้วยอ่ะ
แล้วกล้วยนั้นใหญ่ปะกล้วย
ใหญ่ที่โหกล้วยหอมอ่ะ
อ๋อกล้วยหอมมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ แต่ตามจริงของเราก็ใหญ่นะ
ขาใหญ่ใช่ปะ
ไม่กล้วยกล้วยอ่ะกล้วยเราก็ใหญ่
ว้ายผู้หญิงเด้อเด็กผู้หญิง
เอา เดี๋ยวหญิงอะไรก็เราปลูกไว้ข้างกุฏิไง กล้วยหอมอ่ะ
อ๋อ ปลูกไว้ข้างกุฏิหลวงพ่อใช่ปะ
ใช่
อ๋อ เบาๆได้อเด็กผู้หญิงเลย
<laughs> โอเคครับ
ได้ได้เยสเอามา
โอ้โอ้ ผมนั้นเป็นโจรที่ยิงคุณรองผมใส่ มองเอาปืนมาจ่อให้คุณนั้นรีบส่งมันมาหัวใจของคุณที่เก็บไว้นานไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายแต่อยากจะเป็นผู้รักให้คุณรีบส่งมันนะ นี่คือการปล้นและเธอไม่มีข้อแม้ให้ เธอไม่มองตาเริ่มแพ้ ลาซาดิราดิดา ดาว สายาดิดา เอาทำไมมองตาคุณเริ่มแพ้
เย้ เพราะครับ
ทอ
ใช่ครับเพราะมากครับ ตบมือครับ
อ๋อ
ผมรู้เลยว่าพี่เป็นใครเนี่ย
คอมเป็นใคร คอมเป็นใคร
ที่ อัดคลิปใน TikTok ปะ ที่เข้ามาปั่นคนอะไรร้องเพลง
เฮ้ย
ใช่ปะ
ผมจะทำได้ไงผมยังเล่นในโทรศัพท์ซัมซุงอยู่เลย
ไม่ใช่หรอกครับใช่แน่เลยผมติดตามอยู่นะ
Okay.
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ปะ
เขา
คนที่ร้องเพลงอัดใน TikTok ใช่ปะแบบเข้ามาอะไร สุ่มเพลงห้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วเข้ามาร้องเพลง
เฮ้ย
ใช่ปะ
ใช่เหรอ แมน
ใช่เสียงก็ใช่แหละ
แมนบอนี่
ผมรู้ตั้งแต่พี่เปิดมา แต่ผมลองปั่นดูไง ลองปั่นดูก่อน
<laughs> ดูเชิงเหรอ
ใช่ครับดูเชง
เฮ้ย
จำเสียงได้
ต้องเชียงได้แหละ ถามจริง
ใช่ใช่ปะ
<laughs> จำได้ไง
ผมว่าใช่
จำได้ไงเราเป็นคนธรรมดานะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ดูทรงเลยไม่ใช่ครับ
<laughs> อ่า งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากที่รับฟังเพลงกากาของผมนะครับ
เพราะครับไม่กากหรอก
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากเลยครับเอามาใส่ธรรมะไป
อย่าลืมตัดลงใน TikTok ด้วยเลย
โอเคครับโอเคครับไว้เจอกันนะครับไปแล้ว
เจอกันใน TikTok ครับ